ตอนเที่ยงตอนเที่ยงตอนเที่ยงเป็นอย่างนี้ โอเคนะครับเป็นการพบกันระหว่างสีเหลืองกับสีเขียวนะครับ ตอนนี้ อยู่เอ้ยไม่ใช่ครับผิวไหวกันสายน้ำ มีบอลอยู่ในการครอบครองของ
ออโตลีออโตลีจี้เข้าไป
ออโตลี ออโตลี โอ้ยบวกกันป้านะครับโดนขานะครับ ทุ่มยาวมาอยู่ที่เอียงเอียงจับบอลได้โยนจะโยนไปเอ้า คู่บุญเคลียร์ที่ไม่ได้เรามาจับบอลได้
จะโดนได้ลูกนี้
มีการแก้ข่าวนะโอเคโอเค สีเขียวเราซื้อบอกว่าถ้าไม่ได้เหรียญทองตกภาษาจีน โอเคคุณเปิดยาวมาติดอยู่ที่นิวจับบอลลั่นไปครับไปติดที่ตอนนี้ออโตลีไล่บอลมาอยู่ไหมยังจับบอลได้ครับจะหลุดนิว ตอนนี้ออโตลีได้บอลมาลากไล่เส้นขึ้นมาโอ้โหมี3ตัวไล่เบียดอยู่เอ้าออโตลียังของบอลได้โอ้ สีเขียวเราซื้อบอกว่าลูกละ100ใช่ไหม
ผมมาแล้วเราสีเขียว101
ถ้าอย่างนั้นเรารวมกัน
สีเหลือง
แล้วยิงกันเยอะๆโอ้โห
สีเหลืองเพิ่มขึ้นมาเป็น 101 บาท
เจอเต็มเลยลูกนี้นิวคณิสรแน่นอนนะตัวขาวตกเป็นตัวโอ้โห ทีมไม่ได้ดังใจ นี่ออโตลีได้บอลออโตลีจะลงไป2มีทิกเกอร์ นิวคณิสรเหลืองกับสีเขียวนะครับ โกรธมากขึ้น นิวส่งให้ปริ้นโอ้โหปริ้นจับลั่นไปนิดนึงจะส่งคืนให้ เอียงขึ้นให้ออโตลีออโตลีอยู่แล้วและยิงครับพี่โอ้โหพลิกโกเซฟได้2เอียง และพายเคลียร์ทิ้งไปครับพายส่งให้ปริ้นปริ้นจับบอลได้โดนมือของ เจ้านายเอ้านิวโอ้ เดี๋ยวดู3ตัวไป3แล้วยิงจริง1-0สีเหลืองออโตลีหัวทันทีเช่นเดียวกันโอ้โหดีนะมีกำแพงพายอยู่ ให้ออโตลีโดนนิวคณิสรแทรกไปนิวลากมาเองครับตามเส้นไปและ ทิกเกอร์ทุ่มไปโดนเป็นของสีเขียวทุ่มให้นิวคณิสรนิวคณิสรบอกเพื่อนให้ขึ้นไปข้างหน้าครับดึงหลอกมาหนึ่งคนนิวส่งให้ปิ้นปิ้นตัวบังไว้จะเป็นฝ่ายขึ้นเองนิวทุ่มมาให้ปิ้นปิ้นจับมาได้แล้วแล้วโอ้โหช่างโอทุ่มให้นิวตันนิวตันคืนให้ตั้งโอ เอาตัว
โค้ชแม่นะครับอันนี้เป็นโค้ชแม่ ตอนนี้โค้ชแม่
เล่นต่อครับเอียงเอียงได้บอลครับโอ้โหและปิ้นปิ้นได้บอลนิวส่งให้นิวนิวดึงหลอกเอียงอยู่ นิวไล่มานิวไล่นิวยังเลี้ยงบอลมาเรื่อยๆแล้วก็หลอกเอียงอยู่ไปที่มุมธง ล็อกก่อนหนึ่งที และทิกเกอร์เคลียร์ทิ้งมาน้ำอุ่นน้ำอุ่นจับน้ำอุ่นน้ำอุ่นทุ่มให้ออโตลีออโตลี ขายบังส่งมาให้ นิวคณิสรและนิวคณิสรเขียว นิวคณิสรดึงมาดึงมาเสร็จปุ๊บหลบไปแล้วแล้วยิงทันทีนิวตันเอาตัวบล็อกไม่ได้ครับเอียงเอียงส่งให้ออโตลีออโตลีส่งให้คืนให้เอียงเอียงทำยังไงเอียงส่งให้ออโตลีเหมือนเดิมแต่ว่ามีนิวคณิสรนิวตันจะ ตันล็อกมาส่งมาที่เอียงเอาบอลหลุดยาวมาถึงตั้งโอ้หัวยาวไปแล้วโอ้โห ยังไง นี้ขยับครับเพื่อนก็ยังไม่ขยับตอนนี้พร้อมแล้ว ลูกที่หนึ่งเอียงทำท่าจะยิงแล้วยิงจริงๆครับโอ้โหนิวตันได้บอลครับนิวตันหลอกไปหนึ่งจังหวะจะหลอกทิกเกอร์ก็ไม่ยอม ตั้งโอ้หัวเข้าให้และออโตลีล็อกไปและเป็นคนเตะเองไหมพี่ผู้หวดยาวมาแล้วครับติดมาอยู่ที่น้ำเหลืองเคาะคืนมาให้ที่วสุครับโอ้วสุเพิ่งเปลี่ยนตัวลงมาใหม่นิวตันหนุนยาวไปครับบอกว่าผมสาดเอง วสุจับบอลได้แล้ววสุเคาะให้เอียงดึงลงครับ เอียงยังได้บอลอยู่ยังมีอังเปาแซะได้ตั้งโอ้เคาะไปให้เอียง ตรงนี้ลองดูอยู่ว่าจะได้ไหมสีเขียวเรียกนี้แล้วเอาตะลิจริงๆโอ้โหเขียวยังนำอยู่ 1-0 เหมือนเดิมครับนิวคณิสอนนิวพาเอียงทัวร์แล้วครับตอนนี้ปริ้นจับบอลลั่นมาอยู่ที่นิวตันยังได้บอลอยู่นิวตันจะหลบนิวปริ้นได้บอลปริ้นคล้องบอลเสร็จแล้วส่งให้นิวนิวพลิกมาครับนิวลงล้อซ้ายไปโอ้โหทุ่มให้ปริ้นไปลงไปกายหมายเลข5โอ้เอ้าเอียงได้บอลแล้วเอียงลงไปแต่ยังมีพายบังอยู่มีสองคนเอ้าเอ้าโอ้โห ลูกนี้ เอ๊ะ นิวคณิสอนดูสิครับ แขนตึงนะ บอลอยู่ในการครอบครองของวสุครับวสุส่งให้เอียงเอียงหลุดไปแล้ว ยังไม่ได้ครับวสุได้บอลวสุส่งให้เอียงเอียงยังไม่ได้บอลครับและนิวตันหัวทันทีขายบล็อกไปได้ และเอียงเตะเองนะครับนิวเตะยาวมาเปิดมาที่ปิ้นปิ้นจับบอลได้ และมาและผู้บุญตัดบอลได้แล้วโอ้โหนิวล็อกหลบโอ้โหข้อเท้าดีมากครับ ออโตลีโดนบอลมาอยู่ที่นิวตันนิวตันส่งไปให้นิวตันยังครองบอลได้อยู่ครับโดยมีคู่บุญแซงไว้ ตอนนี้บอลยังอยู่ในการก็จะให้วสุไล่ไปบอลยังอยู่ที่ออโตลีล็อกไปสองแล้วแต่ยิง นะยิงไม่ยิงยิงโอ้เกียร์ทิ้งมาอ้าวเอียงมาเปิดยาวมาการส่งให้ออโตลีและบอลหลุดมาที่ ออโตลี ไล่ไปนิวคณิสอนมาไล่ออโตลีและนิวหลุดมาแล้ว นิวยังเลี้ยงอยู่ครับนิวยังครองบอลอยู่ได้สีเขียวปิ้นไปคนเดียวแล้วก็ปล่อยให้นิวเล่นมาเอ้าปิ้นจับบอลได้ ปิ้นได้บอลแล้วนิวดึงหลบคอให้คุณปิ้นได้จังหวะเอ้ยโอ้โหให้นิวตันให้นิวคณิสอน ทุ่มเลยครับนิวได้บอลปุ๊บแล้วทำไงสองคนยังเล่นกันอยู่ครับ และบอลอยู่ที่เอียงเอียงล็อกไปล็อกมาติดนิวคณิสอนมากเท่านั้น ตอนนี้ผู้รักษาประตูของสีออโตลีขวดตัวลงโอ้โห ในเกมเขาเด่นมากครับและนิวยิงโอ้โห นิวยิงด้วย2-1และนิวตันปกติแกเป็นผู้รักษาประตูนะตอนนี้ผันไปด้วยครับ คนที่3ของสีเหลืองครับ เอียงครับ นะ ช่วยทีมไปหลายครั้งนะครับสำหรับอุ่น เอามาสู้ครับ มาสู้เจอกับพี่บูมาสู้หวนโอ้โห
จับมือสีเขียวจับมือแล้วเอาสีเหลืองจับมือ
ทุกคนทำดีที่สุดแล้วนะครับ
เออ